สวัสดีค่ะคอนเทนต์นี้นะคะได้มาเจอกันกับพี่โอเล็กอีกแล้วนะคะหมอดูโอเล็กอีกแล้วนะคะคอนเทนต์นี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่ได้มาจากลูกดวงล้วนๆเลยนะคะถามมาเยอะกันมากว่าแม่ครับแม่ครับแฟนผมลืมคนเก่าหรือยังแม่ครับแม่ครับแฟนผมลืมคนเก่าหรือยังนั้นเรามาตั้งจิตอธิษฐานนะคะเลือกกันว่าแฟนเราเนี่ยมันลืมอีคนเก่าหรือยังนะคะโอเคกองที่1 2 3ค่ะเลือกนะคะกองที่1 2 3ค่ะโอเคนะคะเลือกกันแล้วนะคะก็จำกันไว้ด้วยนะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะคนไหนที่ได้ไพ่กองดีดีนี่ต้องรีบแชร์นะถ้าแชร์แล้วนะแม่จะขอพ่อปู่ท้าวเวสนะคะให้สมหวังดังใจหมายที่เราคิดไว้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดหัวใจและอย่าลืมที่สำคัญคือคอมเมนต์ว่าใครได้กองไหนเนาะส่วนคนไหนนะคะที่ถามมาว่าแม่คะดูดวงส่วนตัวเท่าไหร่99 บาท 5คำถาม99 บาท 5คำถามนะคะลูกบอกเลยว่าคุยคอนะได้คุยโทรศัพท์เสียงจริงตัวจริงกับแม่คุยไลน์ได้เลยนะคะคุยคอไลน์นะคะ99 บาท 5คำถามโอเคค่ะเราไปตรวจสอบกองที่1เลยว่าเขาอะได้แบบลืมแฟนเก่าไปหรือยังยังติดต่อกันอยู่ไหมกองที่1นะคะแฟนเราลืมแฟนเก่าไปหรือยังและยังติดต่อกันอยู่ไหม บอกเลยว่าเขาก็ยังไม่ได้ลืมนะคะแต่เขาติดต่อกันน้อยลงถามว่าลืมไหมเขายังไม่ได้ลืมค่ะแต่เขาก็ติดต่อกันน้อยลงก็ค่อยชั่วหน่อยช่วงนี้มันไม่ค่อยคุยกันสงสัยไม่ค่อยจะถูกกันมั้ง จริงๆถ้าลืมไม่ได้ทำไมเลิกทำไมวะก็กลับไปคบกันสิวะน้องงงมากแม่อะคือถ้าลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ นะคะกองที่2ค่ะเขาลืมแฟนเก่าแล้วเขาเลิกติดต่อกับคนเก่าหรือยังนะคะ นะคะถามว่าตอนนี้เขาลืมหรือยังขออีก2ใบค่ะ เขาก็ยังไม่ลืมเช่นเดียวกันค่ะเขายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่เลยน่ารำคาญเนาะคิดถึงทำไมแฟนเก่านะคะ ถ้าคิดถึงนะคะจริงๆถ้าคิดถึงอะจริงๆอะควรจะกลับไปเนาะเขายังไม่ได้ลืมแฟนเก่าเลยจริงๆนะคะสิ่งที่เขาบอกเรามันโกหกนะคะแล้วกองที่3ค่ะเขาลืมแฟนเก่าไปหรือยังคะ เขาลืมแล้วเขาเลิกติดต่อไปหรือยังคะ เขาเลิกติดต่อไปหรือยังคะโอเคค่ะตอนนี้เขาลืมได้แล้วนะคะจากที่เขาลืมไม่ได้เพราะเขามีคุณเขาก็ลืมได้นะคะเขาเลิกติดต่อไปแล้วนะคะสบายใจได้ไม่ต้องกลัวนะกองที่3ถือว่าดีนะคะเขาลืมไปแล้วนะคะเขาเลิกไปแล้วนะคะเขามีแต่คุณแล้วคนไหนได้กองไหนนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่ด้วยส่วนคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักมาได้เลยค่ะ99 บาท 5คำถามนะที่โปรไฟล์ตรงนี้เลยค่ะ โปรไฟล์นะคะมันจะมีลิงก์ไลน์ให้กดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยนะลูกนะโอเคค่ะ สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ